มวยคู่ค้ำของรายการศึกวันทรงชัยนัดเงินล้านครับ ชกกันไปเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แสนทนงต่อศิลาชัยครับ ทำศึกดาร์บี้ไฟลูกหลานย่าโมโคราชเจอกับเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์หรือว่าเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรกรรมการชุมพลอินตายศครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีวันนี้แสนทนงต่อศิลาชัยมาหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับเม็ดพริกศิลาชัยครับถอดมงคลให้ ส่วนในด้านของเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์มาหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ ที่ต้องต่อกันสองปอนด์ก็เพื่อความเหมาะสมนะครับเพราะว่ามวยคู่นี้นี่ ทางด้านของแสนทนงนะครับเจอกับเสือใหญ่มาแล้วสองครั้งสองคราครับแล้วก็เป็นแสนทนงครับเอาชนะน็อกมาได้ทั้งสองครั้งครับ ประเภทบอนไซมหาภัยแหละครับเกลียดความสูง โอ้คนหนึ่งเตะคนหนึ่งต่อยครับ แม่มวยคู่นี้นี่อย่ากระพริบตาครับแฟนหมัดมวยครับ อั้นไว้ก่อนเลยครับปวดหนักปวดเบาครับมีโอกาสนอนเปล ได้ตลอดครับ ขยับเข้าหาครับเสือใหญ่แต่ว่าแหม่ เกรงกันนานครับนู่นแหละครับเสียชัยสุโขทัยครับ เชียร์อยู่มุมน้ำเงิน อ้าวแข้งขวาขึ้นก้านคอครับแม่แล้วตามด้วยกำปั้นครับกรรมการไม่นับครับลุกขึ้นมาเร็วครับ เป็นจังหวะเสียหลักด้วยครับ ต่อยขวาครับ เสือใหญ่ เสือนะครับไม่ใช่แมวเชื่องเชื่องครับ พยายามเดินเข้าหากำปั้นขวานี่คอยขู่ไว้ครับทางด้านของแสนทนงครับ ไอ้คนที่เคยเจ็บนะเจ็บมาแล้วก็ต้องจำแล้วครับอย่างเสือใหญ่ครับ เคยหลับมาแล้วสองหนครับยืนไม่ครบห้ายก ไฟนี้ประมาทไม่ได้ ในนี่ไม่ต้องไปพูดถึงอยู่แล้วครับไม่ใช่มวยเข่าโดยอาชีพทั้งคู่ครับ กำปั้นขวาครับเสือใหญ่วางขวาตาม เดินครับเสือใหญ่ครับ กำปั้นขวา แสนทนงนี่พยายามเลือกออกครับ ขวาเจอขวาครับเอาบวกหมัดครับแข้งขวาหลุดครับเจอกำปั้นขวาเอาฮุกซ้ายครับ เข้าออกเร็วครับ มีโอกาสหลับเหมือนกันครับแบบนี้ครับต่างหนักต่างแรงทั้งคู่ครับ โอ้เร้าใจครับปล่อยตัวยกสามนี่สามสองนะครับพอหมดสามขึ้นสี่นี่แสนทนงขยับต่อสามหนึ่งเลย แข้งขวาครับเสือใหญ่ สถานการณ์นี้เป็นรองโอ้โหสามหนึ่งครับสี่รองครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องรัดกุมครับวางแข้งขวาเจอแข้งขวาของแสนทนงครับ ท้าดวลชวนแรกครับ เสือใหญ่ แข้งซ้ายครับบริเวณสะโพก เจอแข้งซ้ายของแสนทนง เอาละครับขวามาก็ขวาคืนครับ ซ้ายหน้าก็โต้คืนด้วยซ้ายหน้าแข้งขวาครับเสือใหญ่ มวยเปิดเกมครับ วันนี้เปิดเกมเข้าหาครับเสือใหญ่ครับ ก็ชกกับใครไม่ค่อยจะถอยอยู่แล้วครับเอาละครับอาสามทีครับฮุกซ้ายไปทีหนึ่ง เจาะยาง พยายามหาเหลี่ยมตี โอ้จะฟันศอกก็เงื้อสั้นไปนิดนึงครับระยะไม่ได้ เอาละครับสับล่างครับนี่ครับสับล่างเข้าไปครับทดสอบช่วงล่างของแสนทนงแสนทนงไม่สนครับเล่นของสูงเลย เอาละครับเน้นไปที่เดิมครับ ขาซ้ายของแสนทนงครับนี่แหละครับชักจะชักจะเจ็บแล้วครับโดนบ่อยๆเอาถีบหน้า <laughs> ฉี่รถหัวใจกันชัดๆนี่ถีบหน้านี่เอาเดินเอากำปั้นซ้าย โมโหแล้วครับเสือใหญ่ครับเดินอัดเข้าไปแล้วครับ กำปั้นขวาเบิกทางไปก่อน กรรมการชุมพลครับแยกออกมาครับ เอา ออกอาการสะดุ้งเล็กน้อยครับแสนทนงครับ เสือใหญ่ เน้นไปที่เจาะยางเอาเจอศอกซ้ายของแสนทนงครับ พยายามตีขวา ใน ก็ในก็ได้เท่านี้แหละครับ คือช่วง สรีระนี่ไม่เหมาะกับการตีเข่าว่าอย่างนั้นเถอะ เอาเตะหลุด แสนทนงงัดศอกครับ แข้งซ้ายแม่เสือใหญ่เดินเตะเลยครับ แม่แสนทนงนี่ถอยปูเลงปูเลงครับเอาบวกหมัดขวาครับแสนทนง ชี้ไปที่ขาครับกองเชียร์ครับอ่านี่ครับจัดให้ครับแต่ว่าแสนทนงขึ้นบนครับ เสือใหญ่ พยายามเดินครับสวมหมวกกันน็อกอาหมัดหนึ่งสองแสนทนงไปรัดเอว โอ้ทำได้ดีเหลือเกินครับเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์หรือว่าลูกเมืองเพชร อ้าวเตะขาไม่โดนครับเจอแข้งขวา ในครับ ในก็ประมาณนี้แหละครับ ก็บอกแล้วสรีระไม่ได้ครับ สรีระไม่น่าจะเป็นมวยเข่า เอาดีทางนี้ครับ อ่าเตะขาต่อยหมัดนี่แหละเอ้าแหมขาไปติดเชือก หมดยกครับคุณผู้ชมครับ โดนขาแล้วมีสะดุ้งครับแสนทนงต่อศิลาชัยครับ ตลาดหลักทรัพย์พอหมดยกสี่ขึ้นยกห้าโอ้โหเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับ เขาให้เครดิตมวยเดินครับในสายตาเซียนครับ สามสอง ครับอยู่ที่เสือใหญ่ต่อ มีอัดฉีดแสนทนงสองกำปั้น ดูครับ แกยัง <laughs> ปลีเข้าหาครับ แสนทนงตีซ้ายเสือใหญ่อัดซ้ายโต้ครับ โอ้แกขยันครับวันนี้ แล้วแสนทนงนี่ก็ไม่รู้หนาวรู้ร้อนเลยนะครับ แม่ก็ยังถอยปูเลงปูเลงอยู่ครับ มันต้องฮึดขึ้นมาหน่อยออกอาวุธเยอะๆครับ ถ้าเกิดจะโชว์เก๋านี่ต้องไปโชว์เมื่อตัวเองขาดไปแล้วครับ ดูว่าเอาชนะขาดไปมากแล้วครับ ไม่เข้าครับทางด้านของแสนทนงครับ เจาะยางครับเสือใหญ่เจอแข้งซ้ายของแสนทนงครับแล้วก็มารวบครับ โอ้แล้วในตีคนเดียวครับเสือใหญ่ เดินต่อ ถีบซ้ายมาครับแสนทนงกระแทกหมัดซ้ายแข้งซ้ายสวยครับแต่ว่าเสือใหญ่ครับเจาะยาง ใน พยายามจะดันล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มอ้าว อ่า ไปลอยเคว้งอยู่ตรงเชือกเส้นที่สอง เดินต่อครับเสือใหญ่ครับอุ้ยแข้งขวาสวยครับแล้วโหนดีครับเอา เออถ้าเกิดแก้ไม่ได้ลูกนี้นี่ยุ่งเหมือนกันครับเสือใหญ่ครับ แต่ก็มาแก้ได้อ้าว เอาแข้งขวาครับแสนทนงรวบโอ้แกคุมเร็วไปหน่อยครับแสนทนงครับ อ่าแล้วก็โบกมือบายบายครับไม่ต้องเข้าครับไม่ต้องเข้าครับ อ่าแต่ว่าเสือใหญ่บอกว่าแม่มันทำได้ขอทำต่อหน่อยเอาวางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายมา อาเคลียร์ขาหน้า ตีเข่า ดันโอ้ดันล้มครับ แล้วไม่เข้าแล้วครับเสือใหญ่ครับ แล้วแสนทนงหันไปมองทีมงานทีมงานบอกว่าต้องเดินครับ พยายามจะดึงมาแล้วเสียบซ้ายสวยครับ จะสวยเมื่อสายหรือเปล่า โอ้แข้งขวาครับ อ้าวล้มไป หมดยกครับอ้าว เปิดซี่โครงให้เตะไปทีหนึ่ง สามท่านข้างล่างมองทิศทางเดียวกันนะครับธนดลอยู่เบิกวรศักดิ์ภักดีคำร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพรวงศ์ครับชูมือไปที่ทางด้านของเจ้าเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรหรือว่าชอห้าพยัคฆ์ชนะคะแนนล้างตาได้สำเร็จ